สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ Resection นะครับของกล้องยี่ห้อ South นะครับ รุ่น NTS 332 R10 นะครับ หรือ RU นะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะทำ Resection นี้ได้นะครับ เราจะต้องมี หมุดออก ทั้งหมด 2 จุดนะครับ พร้อมกับค่าพิกัดแต่ละจุดนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนูนะครับ กดปุ่มตัว M เลยนะครับ แล้วก็กด F2 นะครับ โปรแกรม จากนั้นก็กด F2 อีกหนึ่งครั้งนะครับ Resection นะครับ ทีนี้นะครับให้เราตั้งชื่อ ตัวโปรเจกต์นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Enter ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับเขาให้เราตั้งชื่อนะครับของ ชื่อจุดนะครับ ที่เราจะทำการ Resection นะครับ หรือจุดตั้งกล้องของเรานั่นแหละครับ แล้วก็กด Enter นะครับ โค้ดตรงนี้นะครับ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใส่นะครับ เราก็กด Enter ข้ามไปได้เลยนะครับ หน้าต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับให้เราใส่ค่าความสูงนะครับของตัวกล้องนะครับ โดยการวัดนะครับจากหัวหมุดนะครับ ถึงขีดด้านข้างของตัวกล้องนะครับ จะมีขีดกำกับอยู่นะครับ อยู่ที่ด้านข้างนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตรงนี้ผมวัดได้ 1.50 เมตรนะครับ ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ 1.5 นะครับ แล้วก็กด Enter 1 ครั้งครับ หน้าถัดมานะครับ จะเป็นการใส่ชื่อของจุดที่1นะครับ ให้เราตั้งชื่อเลยนะครับ เมื่อตั้งชื่อจุดที่1เสร็จนะครับ ให้เรากด F4 ครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรานำค่าพิกัดของจุดที่1นะครับ ที่เราจะทำการ วัดอ้างอิงนะครับ มาใส่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ จะเป็น n จะเป็น 1002 นะครับ จุด 342 นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ มาที่ค่า e นะครับ ค่า e ของตัวนี้นะครับ จะเป็น 1,000 นะครับ จุดนะครับ686 นะครับ แล้วก็กด Enter ลงมานะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นค่า Z ครับ ค่า Z นะครับก็จะเป็น 101 นะครับจุด730นะครับ เมื่อใส่ค่าพิกัดทั้ง 3 ค่าเสร็จนะครับ ก็กด Enter ได้เลยครับ หน้าถัดมานะครับ ก็ให้เราใส่ค่าความสูงนะครับของ จุดที่เราจะทำการรังวัดจุดแรกนะครับ จุดที่1นะครับ โดยการวัดจากหัวหมุดนะครับ จนถึงกึ่งกลางดวงของปริซึมนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผม วัดได้1.60 เมตรนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ 1.6 นะครับ ก็กด Enter ครับ ทีนี้นะครับเราก็เริ่มทำการวัดได้เลยครับ กด F1 ครับ Mask นะครับ เมื่อทำการวัดเสร็จนะครับ ตัวกล้องนะครับจะโชว์ ระยะราบนะครับ จากตัวกล้องไปหาจุดที่เราทำการรังวัดนะครับ มาให้นะครับ พร้อมกับค่าระดับนะครับ จากนั้นก็ให้เรากด F4 นะครับ Yes นะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อจุดที่2ได้เลยนะครับ แล้วก็กด F4 ครับ ใส่ค่าพิกัดของจุดที่2ครับ N นะครับจะเป็น 1,000 1,200 นะครับ จุด 478 แล้วก็กด Enter ลงมานะครับ ให้เราใส่ค่า E นะครับ E จะเป็น 1,000 นะครับ แล้วก็กด Enter ลงมานะครับ ก็จะเป็นค่า Z นะครับ ค่า Z จะเป็น 101 นะครับ จุด 448 นะครับ เมื่อใส่ค่าพิกัดเสร็จนะครับ ให้เรากด Enter ครับ หน้าถัดมาก็จะให้เราใส่ค่าความสูงนะครับ โดยการวัดจากหัวหมุดนะครับ ถึงกึ่งกลางดวงปริซึมนะครับ วัดได้เท่าไหร่นะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้จะเป็น 1.65 นะครับ เมื่อใส่ค่าความสูงเสร็จนะครับ ก็กด Enter นะครับ แล้วก็หมุนตัวกล้องนะครับ ไปจุดที่2ได้เลยนะครับ เมื่อเล็งตรงจุดที่2เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ กดวัดได้เลยครับ ระยะที่โชว์ขึ้นมานี้นะครับ ก็ <coughs> จะเป็นระยะจากตัวกล้องไปหาจุดที่2นะครับ ก็จะอยู่ที่2เมตรนะครับ47เซน9มิลนะครับ พร้อมกับค่าระดับนะครับ ค่าระดับความต่างระหว่างแกนกล้องกับจุดที่2ก็อยู่ที่48เซนนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรากด F4 ครับ Yes นะครับ ตรงนี้นะครับจะโชว์ ความคลาดเคลื่อนนะครับ ของการวัดนะครับ ทั้ง2จุดมาให้นะครับ ทางราบก็จะอยู่ที่1มิลนะครับแล้วก็ระดับจะอยู่ที่3มิลนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานนะครับ ว่ายอมรับในค่าตรงนี้ได้ไหมนะครับ ถ้ายอมรับได้นะครับ ก็กด F4 ได้เลยนะครับ Cal นะครับ ก็จะคำนวณนะครับ ค่าพิกัดของจุดตั้งกล้องที่เราตั้งอยู่ปัจจุบันนี้มาให้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ทำการจดนะครับ ลงใน กระดาษหรือสมุดโน้ตนะครับ N นะครับก็จะเป็น 1000.004 นะครับ E ก็จะเป็น 1000.003 นะครับ ส่วนค่า Z ก็จะเป็น 99.469 นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นค่าพิกัดของจุดตั้งกล้องนะครับ ที่เราตั้งอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับขั้นตอนการทำ Resection นะครับ ใช้ในกรณีที่ว่า เราไม่สามารถที่จะ นำตัวกล้องนี้นะครับ ไปตั้งบน จุด 2 จุดนั้นได้นะครับ ก็เราก็ต้องทำวิธีนี้นะครับ โดยการอ้างอิง จาก 2 จุดที่มันมีค่าอยู่แล้วนะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะนำตัวกล้องไปตั้งบนนั้นได้นะครับ แล้วก็ให้ตัวกล้องนะครับ วัดอิงจาก 2 จุดนั้นนะครับ เพื่อที่จะได้ค่าพิกัดของจุดตั้งกล้องปัจจุบันนะครับ